ลุกขึ้นกันลุกขึ้นกัน เออนั่นเออ เดี๋ยวก่อน ยัดในก่อน ยัดในก่อน ฝ่ายแดงมี
โอ้เสือกับพร้อมเนาะใส่เสือมา
โว้ยใส่เสือกับมาถือพอดีเลย เอาใส่เอาใส่ให้ โอ้ยน้องผู้ใดไม่รู้อ๋อ เจอ พี่เลี้ยงนะคะพี่เลี้ยงทางฝ่ายสีแดงก็ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยอีตามึงกับกูสิสู้ได้บ่ เขา อย่ายอม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้น้ำกันแล้วเหรอยังไม่ทันได้ต่อยเลย พี่เลี้ยงเยอะขนาดนี้กูควรจะขอลาออกไหมอ่ะ จะใส่เข้าไป
อย่าไปอยู่กับสีแดง
ว้าวพูดสีน้ำเงินออกมา
สีจะเป็นสันนี่ป้าจะไปอยู่
เออนักกางเกงเจ้าไหม กางเกงเลยสีน้ำเงิน
เออ
แม่สีน้ำเงิน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอันนี้ออกก่อนบอก
เตาไฟเอาออกก่อนสติ๊กเดี๋ยวให้บักแก้วออก
เดี๋ยวมาสี
ชกลองซ้อมลองซ้อมพี่เลี้ยงก่อนสิ ลองก่อนลองก่อนลองก่อนเออมันต้องแบบนั้น
อ่า
เออ บ่ธรรมดา นะคะบ่ธรรมดา มาค่ะมวยคู่เอกของเราวันนี้นะคะหญิงบีกับหญิงโรสนะคะ นางบีกับหญิงโรสนั่นเองนะคะ ใครจะอยู่ใครจะไปงานนี้นะคะคุณจะได้รู้กัน คุณจะได้เห็นกันนะคะคุณจะได้รู้ค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ซ้อมครับซ้อมซ้อมคุณทัพคุณมาจับไอ้นี่ด้วยนะคะ ซ้อมซ้อม โอ้โห หน้าดิฉันทำหน้ามางานนี้800,000เพื่อที่ต้องการจะมาต่อยมวยโดยเฉพาะคุณหันหน้ามาคุณหันมาทางนี้สิ
อย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์
มันต้องมีการไหว้มวยขอดนตรีไหว้มวยก่อนไหว้ครูไหว้ครู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราซ้อมกันก่อนซ้อมเล่นๆซ้อมเล่นๆ
มา
อ่า
สติ๊ก you have to walk three round
มุมแดงนี้
เฮเดียง
ไหว้ครูแทน
มุมแดงไหว้ครูแทนค่ะ
รถ รถ เออเอ็ก เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมซ้อมคู่ต่อสู้อยู่ทางนี้
ค่ะชอบ ทำให้เวลาที่แย่ๆแบบนี้ยังมีเรื่องยิ้มได้ขอบคุณหลายๆค่ะ
รถอีกอันนี้สวย สวย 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 เออนี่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 อีก
ไปไหว้ครูก่อน
One.
But you know you have to ไหว้ครู walk around for her.
23,800 กว่าคนนะคะ แดงค่ะแดงนะคะนะคะยิงรถอยู่ฝ่ายแดงนะคะ
อ่า
Why you walk so slowly?
เอ้ย ยัง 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 โห เช็ดน้ำลายก่อน
24,000 แล้วนะคะ
What?
สีแดงชนะ สติ๊กเป็นพี่เลี้ยงหญิงโรสนะคะ หญิงโรส
แก้ว ขอยกที่หนึ่งเร็วๆ เอา
ต้องเป่าอันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอคนพากย์ด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเราจะต้องถอด เราจะต้อง
เดี๋ยว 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 อย่าเฝ้า ต้องถอดสังวาลออกก่อน
แมนมาพี่ ต้องให้พี่เลี้ยงเป่าให้
ฮะ ยก สาธุ
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ ขอให้ลูกชนะมื้อนี้
ปัง เราจะต้องชนะนะ ระวังฝ่ายแดงอย่าใกล้เขามาก
สนับสนุนโดยนะคะ สมุนไพรบีบูม
จิงโก้อยากอมคน
คุณจะลืมนะว่าคุณมีไมโครโฟน
หอม
นี่กรรมการ
สมุนไพรบีบูมเสร็จแล้วคุณ
กรรมการ
ชกเลยนะ ชกเลยนะ ชกไปแล้วนะคะ ชกไปแล้วนะคะ ให้เชิงนะ พี่เลี้ยงชกแทนดีกว่า
ตี ตีนม
ตีนมมาสั่นมาฆ่านี่ก็ได้ น่ารักสุดๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ นะคะ ชกค่ะ ชก กรรมการ
นี่ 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 ตี
น้ำเงินชก
ตีนางบี
เจเน็ต
นี่
เจเน็ต
นี่ ตี
เจเน็ต เขาไม่ได้ตีกันจริง
เอา เอาเลย เอา เอา เอา
น้ำเงินโดนน็อก โอ้ ข่อยก็ว่าจะสั้นแหละ มือเจ้าขานะคะ น้ำแดงว่าไง แดงว่าไง
ตีนะ
ห่วงสติ๊กอยู่ หญิงรถห่วงสติ๊ก ว่าสติ๊กมึงเป็นอะไร สติ๊กมึงเป็นอะไร กูชก เช็ดลาย เช็ดลายก่อน เช็ดลาย ชกเลย แดงกลัว
Good.
ลุกขึ้น ลุก ลุก
I will take her on my back.
เอาเลย ชกเลยรถ ชกเลย ชก ชกเลยรถ นะคะ แดง แดงนะคะ เย็บขวาไปแล้วนะคะ เอาอีก
เอาอีก ตี ตี
เจเน็ต เดี๋ยว มือเจ้าค่ะ
รถมาครับ ไอซิตี้
ทั้ง เดี๋ยวนะ
มา
มือเจ้าค่ะ ทั้งมาทั้งโซ นะคะ น้ำเงินเหนื่อยนะคะ ยกแรกนะคะ น้ำเงินนำไปแล้วเนาะ
เดี๋ยว อันพี่เลี้ยงมา
อ๋อ มุมแดงเขาไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้เล็บในการหยิก มุมมือ มุมมือ น้องกูก็หยิกมาได้ตัวน้องใส่นวม
บ่แม่นหยิกนวมขาดละบู
ไอ้ซุ่มห้านี่แม่ เอานวม ก็ต่อไปน่ะ สั่งทำนวมที่แบบว่า เล็บโผล่นะ เล็บซ่อนนะ ตัดไป ตัดไป แก้วไป ยิงรถถนัดหยุมมากกว่าใช่ค่ะ ยิงรถไม่ <laughs> แม่นค่ะมุเจ้าค่ะเพราะว่ายิงรถนะคะ แบบว่าคือหยิกไม่ได้ค่ะ คือแบบว่ามือต้องงออยู่ในนวมเนาะ
เกิน
สนับสนุนโดย
สมุนไพรบีบูม
สมุนไพรบีบูมค่ะ กินแล้วดีกินแล้วผัวซีผัวเซิงนะคะ
ใช่นะคะเพราะว่ามุเจ้านะคะสิมีกลิ่นนะคะอาจิมน้อยของมุเจ้าแล้วก็จิมใหญ่ของมุเจ้านะคะสิมีกลิ่นนะคะผัวไปปุ๊บผัวบอกว่าจะแผลบๆนะคะ
รถกินน้ำบ่
ไม่กล้าแผลบๆเลยนะคะ
For is แผลบ
เกิน
นะคะเพราะว่ามันมีกลิ่นออกมานะคะ
เกิน
เห็นไหม
กินน้ำบ่
เอาเลยค่ะเอานะคะอันนี้ถนัดนี่แหละของแท้นะคะของแท้เลยนะคะ
เกิน
ไฟแดงงานนี้อะไรมา
งานนี้หมาเป็นกรรมการค่ะค่ะเจเนตนะคะเริ่มเลยนะคะเอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลยนะคะ
เอาอีก
ใช่ค่ะมุเจ้าขามุเจ้าขา ยกที่สองใส่นวมนะคุณน้ำเงินพี่เลี้ยงไปใส่นวมด้วยค่ะ
Where is for the head of Jingos?
นั่นไงฝ่ายแดงกำลังใส่
เว้ยเราต้อง
ใส่เลยนะครับ
ฝ่ายแดง
ชกแน่นอน
เกินมา มา
คุณพาหลังครับ
I will take her on my back.
ยังไง ยังไงฝ่ายแดงตีกันเองค่ะฝ่ายแดงตีกันเองฝ่ายแดงตีกันเองยังไงชกชกฝ่ายแดงเอาเปรียบแล้วฝ่ายแดงเอาเปรียบทำไมเอาพิธีกรไปตีแทนล่ะ
ตีนะ
ฝ่ายแดงเอาเปรียบฝ่ายแดงเอาเปรียบ
ชนะเดี๋ยวชกชกเลยรถชกเลยชกชก
ชกยังไงโอ้ยโอ้ย
ตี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 อีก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 อันนี้เอ้ย
ฝ่ายแดงไม่สามารถใช้เล็บได้ค่ะ
อีก
กรรมการอย่าเพิ่งแยก
กินที่เยอะ
เอาแล้ว ใช่ค่ะฝ่ายแดงถนัดหยิกมากกว่าฝ่ายแดงไม่ค่อยถนัดใช้นวมค่ะ อย่าให้ได้ถอดนะคะ บอกเลยฝ่ายน้ำเงินเลือดไหลค่ะ
แม่ไม้มวยไทยของจริงครับ
เอาแล้ว
เดี๋ยว
ยิงรถทำคะแนนนำไปแล้วว่าสั่นกับคะแนนนำตัวแต่ว่าสามคนปะนัน
นวดนวดนวด
มุเจ้าเอ้ยดวดแล้วนะคะมุเจ้าขาทั้งผุนเอ้ยเนาะตีกันเองฝ่ายแดงเก่งที่เผลอจ้าฉันซะเอาลูกศิษย์พักยกก่อนค่ะกินลูกศิษย์โอ้ยหามึงอะไรอย่างจังไหนมึงมาต้องให้น้ำน้องน้องมาอยากได้น้ำจังสั้นบอกว้าวซื่อๆก็ไม่อยากต้องมาเตยว้าวซื่อๆก็ตีแล้วค่ะยิงรถนี่ก็ได้
Oh my God.
ตีเอ้ยดีดีนะคะ ใครที่อยากได้พิมพ์คำว่าชกมวยค่ะ เดี๋ยวตัวแทนจะทักไปหาคุณ ส่วนผู้ใดที่สั่งมาทางเพจของนางบีที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะมุเจ้าใจเย็นๆเด้อถ้าตอบข้อความช้านางบีต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เอามา เฮ้ย เฮ้ย มามามา ไอ้สติ๊ก ยิงรถอยู่พี่ เมียนอันนี้ให้เอื้อยแน่ละ เมียนอันนี้ให้เอื้อยแน่
<coughs> กินลูกชิ้น
ยิงรถอยู่พี่ เฮาจะต้องยืนอยู่ให้เห็น กินลูกชิ้น ลูกชิ้นมาจ้า ลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นมาจ้า กินลูกชิ้นละดีเด้อ เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นละจ้า ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ โควิดมาเยือนแบบนี้นะคะ ขายหยังก็บ่ได้ค่ะ ขายหีก็บ่ดีนะคะ มื้อเจ้าขา เปลี่ยนมาขายลูกชิ้นเบิ่งเทื่อนึงเด้อ มื้อเจ้าเอ๋ย เพื่อเขาสิซื้อ เพื่อมันสิดี ค่ะ สามไม้ 100 จ้ะ สามไม้ 100 บ่ขายถืกดอกค่ะ มันนั้นรวย ฉะนั้นนางบีก็เลยต้องขายแพงๆ ค่ะ สามไม้ 100 นะคะเด้อ สามไม้ 100 ลูกชิ้นเฮ็ดมาจากอีหยังคะ เฮ็ดมาจากอันเนื้อตือโป๊ยก่ายค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว อย่าสิพาวกินมึงกับสวนน้อง อีหนู อีหนูมาปิ้งลูกชิ้นกับเอื้อยแล้ว หนูมาปิ้งลูกชิ้นกับเอื้อยแล้ว
เอ๊ะ อย่าโวดี
ๆ บางเทื่อกูก็อยากสิแกล้งบ้าคือกันเด้สติ๊ก
อันนี้ทีมกู
ทีมมึงนั่นแหละ เอ้ย ยังมีการจะมาตี เอาบ่มึง
เอาอีก
มึงอย่าจับให้ มึงอย่าจับให้เขาตีกูนะ
ตี
มึงอย่า
ตี
มึงอย่า
ตี
บักติ๊ก
ตีนางบี อีก
บักติ๊กนี่ มึงนี่นิสัยบ่ดี
เอาอีก
สติ๊กอย่า ไม่แขน she will hold me ไม่แขนนั้น
ทุบ
อย่า
ทุบ
อย่า
ทุบ Oh my God.
บักห่านี่ ตีกูอีกแล้ว
You hurt me.
เฮิร์ตอีหยัง
My หัวโกย
เอาตบถึกหัวโคย โอ้ย ขออภัยหลายๆ ด้วย บ่ได้ตั้งใจสิตบถึกหัวโคยอ้าย ขออภัย ขออภัย ขออภัย
ขอโทษเด้อ
ขอโทษเด้อ เอา กิน เสร็จแล้วดิฉันก็ต้องป้อนข้าวคุณใช่ไหมคะหญิงโรส เสร็จแล้วดิฉันก็ต้องย่ำข้าวป้อนคุณอีกใช่ไหมคะเนี่ย อู้ ตีกูก็ตี ข้าวกูก็ได้ยำป้อน อีหยังวะ มาปิ้งลูกชิ้นนี่ สติ๊กอย่าไปนั่งตบมือเฮ็ดโปะๆ แปะๆ อยู่เมืองนั้น อ่ะ สวัสดีค่ะ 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 มาดู ยังมีต้องเคี่ยวป้อนหญิงโรสกันค่ะจักหน่อยนึง เฮ้ย เฮ้ย ชับ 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 เฮ้ย เอา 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 อย่ามานั่งเพ่ด้วยป้อน ว้า
<laughs> Oh my God. She cut me before.
มา แก้วกิน แก้วกินบ่ อันนี้นางบี
กิน แล้ว
กูไหวตัวทัน งานนี้นางบีไหวตัวทัน ไหวตัวทันค่ะ โอ้ มึงเจอ
<laughs> My God.
เจอ อีหนูทำดีมากเลย ยิกบักสติ๊กกูดีใจไร เป็นยังไงแน่มึงบาดนี่ มึงเจอของแท้เขาแล้วบักสติ๊ก
เจ็บ
ปกติมีแต่ยิงรถตีกู มือนี่ตอนนี้มึงถึงยิงรถตีมึงหูสึกจัง ได
I'm in the same team of Jingo เด้
มึงอยู่ทีมเดียวกันได้เขาก็ไม่ได้สนใจเด้
Jingo สุบาย
ยิงรถไม่อยู่ทีมใดทั้งสิ้น ยิงรถไม่อยู่ทีมใดทั้งสิ้นนะจะบอกให้ไอ้สติ๊ก ว่าวพื้นตีเขายืนหนึ่ง ว่าวพื้นตีเขายืนหนึ่ง ยิงรถน่ะ มอนแล้วค่ะบัดนี้ กินบ่อีหนูกินบ่มันห่อนเด้อเคี้ยวป้อนเอ้ยขอกินก่อนไม่นึง โอเคบ่เอ้ยกินก่อนไม่นึงเลยป้อนหนูโอเคปะคะ บ่กิน โอ้ เครียด อารมณ์ดีบ่กินดอก เอ้ยขอโทษคันเอ้ยเฮ็ดให้อีหนูเครียดเอ้ยขอโทษ มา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  เออขอโทษอีหนูเด้อ กินปะ ลุกขึ้นกิน
ก็ตัวดีๆ Oh my god.
เบิ้ง
<laughs>
ตีกูเอาตีกูเอา เศร้า ให้นั่งสงบสติอารมณ์ก่อน แหงเบาน้ำเดี๋ยว นางสิเป็นไห้
ยังไปเห็ดใส่มัน
แซ่บเนาะอย่าวีน กิน ลูกสิ้นกับไอสติ๊ก
อันนี้คือหัว
มาพี่มาพี่
ฮ้อนกับไฟ
ฮอนยกออกไปไปสติ๊กอันแก้วยกไฟออกไปก่อนปิ้งพอแล้ว ยกออกมาไว้ทั้งพี่ตัว
นักมวยฝ่ายแดง
นอนซึม เศร้า ค่ะ
How you take that?
ไม่ไหวแล้ว
I can take it with girl.
ไม่เป็นยังหรอก
You sure? Oh, yo, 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 yo.
นะคะ
Fucking ลูกชิ้น
พวกเขาต้องปิ้งให้ คุณอีก
Give some to him.
เย้พี่มิวเทค มา ลูกสิ้นกูซื้อมาบ่แม่น10 โลพุ่นจีสติ๊ก นะคะ ชอบดูมากไม่เครียด ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะนางบีสวยกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอื้อย นางบีจะเป็นประจำเดือน กินเยอะมากค่ะช่วงนี้ แต่นางบีก็ไม่กลัวนะคะมื้อเจ้าขา อย่าเครียดเถอะเลยขอลองหลายๆ สาธุธรรมรัตนังสังฆรัตนังเศร้าเครียดเด้อขอให้น้องผู้ขาเศร้าเครียดเด้อ
จิกดจับ
เศร้าเครียดเด้อเศร้าเครียดเด้อ เศร้าเด้อเศร้าเด้อเศร้าเด้อสาธุเด้อสาธุเด้อเศร้าเครียดเด้อ เป็นคนปกติเป็นคนดีเป็นคนที่ อยู่คือจังข้าเจ้าทั่วไปเด้อสาธุเด้อ
แซ่บ
เพิ่นเครียด
กินลูกชิ้นแดงสีแดง
ยิงรถก็เครียดอะเนาะ ผู้ใดว่าบ่เครียดเนาะ เฮ็ดอหย่างสิดีเฮ็ดอหย่างบ่ถึงใจเพิ่นดอก
Hi นางบี
ขอบใจเด้อ
I want to sim this one.
อันนี้หมู
ซิม
อันนี้หมา
กูซิมเหรอ
รู้จักบ่
อย่าง
นี่หมู
อืม
อันนี้หมา
เออ
แม่นบ่
เห็นมึง
คนงาม
นี่
เว้าบ่ดีเด้ไอ้สติ๊กนี่
มึงก็บ่ดีกับกู
ไอ้สติ๊ก
มึงเป็นมาเกิดกัน
อืม
เอามา
อยากกินลูกชิ้นครับ
เอ๊ะ
โอ้กูตกใจยิงรถให้ มาค่ะ มากิน นางบีอุ้มยังไม่ทันได้ถึงนาทีหนึ่งเลยค่ะ วันนี้ถึกทุบหนาแล้ว
อ่ะผู้ใด
ยิงรถแหละทุบหนากูน่ะ
เออ
เงียบหลาย ไอ้สติ๊กลองเพลงให้ฟังนะ คุณอาลีถามมา คืนนี้มึงสีซังกูบ่
เฮ้
เอาถามซื่อ
เออ
ๆเออ
มันกินบีบูม
กินต้องกินบีบูม กินบีบูมนะคะเมื่อเจ้าขาวิธีทานบีบูมนั่นก็คือนะคะ2แคปซูลก่อนนอนค่ะ2แคปซูลก่อนนอนเดิมมือเจ้าขาเป็นสมุนไพรล้วนๆล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ100%พอดอกค่ะ มันต้องยืนยันความเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะคะ มันต้องเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดีคักดีแน่นะคะมือเจ้าขา นะคะ ดีคักดีแน่ ลูกเส้นอยู่กางเกงในสติ๊กบอแมนแล้วค่ะ อันนั้นใส่กรอกพร้อมนะคะมือเจ้าขาฮอทดอกบักง่ายเลยค่ะ นะคะหญิงรถอยู่พี่ เครียดให้กูอีกแล้ว เครียดให้กูอีกแล้ว เครียดอีกแล้ว มึงสิเครียดได้หยังคักแน่แท้ สิห้างใส่กูเฮ็ดหยัง มึงสิเครียดหาพ่อหาแม่มึงคักแน่แท้ เฮ็ดอีหยังให้มึงก็ดีแน่เป็นหยัง เป็นหยังคือตบคือตีแต่กูแท้ ไป มึงไปโรงพักกับกู สิไปหรือบ่ไปลุกคน บ่ต้องไปเฮ็ด เออมึงเป็นจังไดแน่บักสติ๊กบัดนี้
I want จิงโกสตุบมึง
ลุกขึ้นกูสิพาไปโรงพัก
What?
ลุกขึ้นไปสถานีตำรวจ บ่ได้อย่าสิตีเจ้าของ
What? นี่มือมือ <coughs> มือ
สิพาอีรถไปโรงพักก่อนค่ะ เครียดอยู่เบิดปีเบิดชาติ เฮ็ดอีหยังก็บ่ดีเฮ็ดอีหยังก็บ่ถึกใจ ตบตีอยู่ยังสี่เบิ้งแน่ห้อยแผลน่ะ เบิ้งแผลที่เกิดขึ้นแน่นี่จากไผมีแต่จากนางทั้งนั้นนะคะ รอยจุดด่างดำเนี่ย ตามแข้งตามแขนเนี่ยเนี่ยเนี่ย จากยิงรถทั้งนั้นค่ะมูเจ้าขานี่ นี่ เบิ้งมาโลดค่ะ เนี่ย เป็นปีค่ะ รอยแผลถึงจะจาง กูสิแจ้งตำรวจจับมึง มึงอย่าสิมาเข้าข้างน้องมึงนะน้องมึงเฮ็ดบ่ดีนะสติ๊ก บักสติ๊กนะเข้าข้างน้องตลอด กูถึกตบถึกตีบ่สนใจ หัวล้อสอบใจ
I want to do the fight with you.
กูก็อยากให้คือกันแล้วเว้ย กูละเหลือใจหลาย เหลือใจ เฮ็ดอีหยังน้องบ่ได้ เหลือใจหลาย เฮ็ดอีหยังก็บ่ได้ค่ะ กูกลายเป็นผู้ผิดอยู่ตลอด ตีแต่กู ตีแต่กู
ตีนางบี
ตีเลยเฮ็ดหยังคักแน่แท้ ลุกขึ้น ลุกขึ้น
เอ๊ะ
โอ้โห
Oh my God.
นางไม่ธรรมดานะคะจกเข้าในขากางเกงก็ได้ค่ะ
พอแล้ว
นะคะ เกือบถึงเม็ดคลิตอริสของดิฉันนะคะมือยาวขาไม่ธรรมดานะคะ
จับปะ
โอ้โห แม้แต่พ่อนางยังตีเลยค่ะณตอนนี้นะคะตาเลี้ยงระวังให้ดีๆนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห อารมณ์ร้ายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ไปสู้กับไฮยีน่าค่ะ เนอะ นอด้า ดอด้า นะคะ ร้ายอารมณ์ร้ายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนางบีจะให้ไปสู้กับไฮยีน่าค่ะบอธรรมดานะคะ เออ
Oh my god.
บอธรรมดา
มีหลาย
อย่าตีเพราะเจ้าก็อย่าไปนั่งใกล้มันเป็นหยังเบิ่งอย่ามองนะ
มากินน้ำ
หนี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 เจ้าสิบาดเจ็บ แน่จริงงับมือให้ทัน แน่จริงงับมือให้ทันอ๋อ อ๋อ อ๋อ แน่จริงงับมือให้ทัน <laughs> ต้องเจอ
ดีแล้ว ดีแล้ว
คุณชนะ เอาไปอีก เอาอีกไหมอ่ะ เอาอีกไหมมาอีก เอาอีกปะ เอาอีกปะ ยกมือขึ้นขึ้นตะกี้ เอาอีกปะ กางมือออกจังสิกางมือออกจังสิ เออ เอาอีก เอาอีกสิ กำมือเจ้าแก เฮ้ยกูชนะค่ะงานนี้ งานนี้นางบีชนะนะคะหมูเจ้าขา เยี่ยววานะคะ นางบีเองต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ หลายๆคนให้การแนะนำมา ลองทุกวิถีทางค่ะ บางคนบอกว่าให้ใส่ถุงมือแบบว่ารูดปิดได้นะคะ ลองบ่ใส่ค่ะ บ่สั้นนางกับสีห้องไห้คือนางอายุ 27 แล้วนะคะมุเจ้าขา เนาะอายุ 27 แล้ว บางคนบอกให้ตัดเล็บให้สั้น คือเราเองก็ดูแลน้องอย่างดีนะคะมุเจ้าขา เราเองก็รู้ค่ะว่าน้องชอบการหยิก ฮู้ค่ะว่าน้องมักการหยิกว่าน้องมักทำลาย เราไม่เคยปล่อยให้น้องเล็บยาวค่ะ เขาตัดจนจำเนื้อค่ะ แต่ว่าน้องเขาจะมีเทคนิคในการหยิก เทคนิคพิเศษของเขาจังไหนก็บ่ฮู้ค่ะ คนคิดดูค่ะเล็บน้องไม่มีนะคะมันจะขาเล็บสั้นค่ะ แต่สามารถทำให้นางบีมีรอยแผลแบบนี้ได้ จนนางบีสิเป็นไข้เพราะว่ามันเจ็บแห้งไหล นะคะ ไห้อยู่ไซมึงเนี่ยกับโมโนอีหลีเดนะคะ นะคะอีกค่ะเรื่องหญิงโรสนางบีเองก็เข้าใจนะคะนางบีก็บ่ได้อยากเสียให้น้องหยิกน้องตี คือเราเลี้ยงน้องมาตั้งแต่กำเนิดนะคะเฮาหูนะคะมุเจ้าขา แล้วเฮาก็ไม่ใช่ว่าตลอดระยะเวลา 27 ปี ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามที่จะหาวิธีป้องกันตัวเองนะคะ ก็พยายามที่จะป้องกันตัวเจ้าของค่ะ พยายามที่จะทำแบบว่าโอเค หาโน่นหานี่มาใส่ให้น้องเพื่อที่จะไม่ให้น้องหยิกค่ะ แต่ว่ามันบ่ประสบผลสำเร็จไหม เจ้าเข้าใจบ่คะว่าน้อง ถ้าเกิดว่าน้องไม่ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนนะ เป็นมื้อเจ้า มื้อเจ้าสิปล่อยให้ลูกมื้อเจ้าฮ้องไห้เบิดมื้อเบิดคืนติ เจ้าสิปล่อยให้ลูกมื้อเจ้าอยู่กับความทุกข์ทรมานแบบนั้นเหรอคะ เฮาก็ลองค่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ลองนะคะ เล็บเฮาก็ตัดให้สั้น แต่สิ่งเดียวที่เราคิดได้นะตอนนี้ก็คือ โอ้ บ่เป็นหยัง แผลส่ำนี่ เดี๋ยวมันก็หาย เฮาคิดแค่นี้นะคะ เฮาก็เลยมีความสุขกันค่ะ บ่ว่าน้องสิตีนางบี เห็นไหมคะว่าหน้านางบีทำมา 800,000 น่ะ หญิงรถคารณาปราณีไหมคะ ก็ไม่
หน้า 8 บาท
เออ เหลือแค่หน้า 8 บาท คือจังสติ๊กบานนั่นแหละนะคะ เหลือแค่หน้า 8 บาทค่ะ มื้อเจ้าขา หญิงรถกระทุบกระตี ถามว่าตรงนี้นางบีเจ็บไหม เจ็บค่ะ อันนี้พูดตรงๆ เลยค่ะ เพราะว่าแผลมันยังไม่ทันได้หายดีนะคะ แผลมันยังไม่ทันได้หายดีค่ะ บางทีน้องก็ตบหม่องนี้เขาอย่างจังจังซี่แหม ตบเขาอย่างจัง เราก็พยายามที่แบบว่าสิบ่เข้าใกล้น้องก็เป็นไปบ่ได้นะคะ จะไม่เข้าใกล้น้องก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ เจ้าเข้าใจบ่คะว่าความรักที่มีให้พี่ให้น้องน่ะแหม อีหยัง
อ่ะ เป็น 10 บาทนี่
เหลือ 8 บาทแล้วนะคะ เออ เหลือ 8 บาทนะคะ บัดนี้นะคะ มื้อเจ้าขานางบีโดนตบเจ็บไหม เจ็บค่ะ บ่ต้องแปลกใจหรอกค่ะว่าเป็นหยังหน้านางบีทำไมยังบวมอยู่ มันสิบ่บวมได้จังได๋ ก็เบิ่งฝีมือหญิงรถตบนางบีสู่มื้อแน่ แก้ไม่ได้หรอกค่ะนางบี ลูกสาวพี่ก็เป็นเหมือนกัน แม่นค่ะ พี่เจ็บ เจ็บนี้พอทนอีหลีค่ะ นะคะ บางคนอาจสิ หนูเข้าใจค่ะพี่ทุกคนค่ะ นางบีเข้าใจนะคะ นางบีเข้าใจค่ะว่าทุกคนหวังดี นางบีเข้าใจค่ะว่าทุกคนอยากให้ บ่อยากให้น้องตีนางบีจังซี่แหมค่ะ นางบีฮู้ค่ะ นางบีรู้ถึงความหวังดีของทุกคนที่มีให้ นางบีเข้าใจค่ะ แต่มันเป็นไปบ่ได้ค่ะ เอื้อยเข้าใจบ่ ว่ากูถามเขาเจ้า กูบ่ได้ถามมึง They said, "Why we not try to wear the glove and everything?" I told them that we try so many things, so many way, but it's not work for her. She know how to take it off. She know how to, like, still can hurt someone. She still know the way how to do. And that's why we just let her like that for now. I mean, not only for now, I mean, like, forever. So we accept what scar that we have on our body. That we just think like she born like this. Only thing that we can do is just forgettable.
มีนกหลาย
นกอยู่ไสหะนี่แมง กูงึดหลาย
มีนกหลาย
แมง แมง มันบ่แม่นนก มึงนี่เป็นบ้าอีหลีเด้บักสติ๊ก คือทุกคนสนุก นางบีดีใจค่ะมื้อเจ้าขานะคะ แต่นางบีเองก็อยากจะให้น้องแบบว่าได้สงบสติอารมณ์จังซี่เนาะค่ะเนาะ อยากให้น้องแบบว่าบ่รู้สึกเกรี้ยวกราดจังซี่เกินไปนะคะมื้อเจ้าขา แต่บางทีนางบีก็โอเค นางบีก็หยอกน้องให้มื้อเจ้าได้เห็น ให้หลายคนได้คลายเครียดนะคะ แต่หลังจากนี้ไปนะคะ เราก็พยายามที่จะทำให้น้องนะคะ ใจเย็นแล้วก็ต้องเอาใจเขาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเด็กพิเศษนะคะ เขาเป็นคนพิเศษด้วยค่ะ เขาก็ต้อง โอ้ยน้อง บอกยังไม่ทันได้ขาดคำซ้ำนะคะ พิเศษแฮงค่ะ หมู่เจ้าค่ะ ใส่บักนาว บักพริก น้ำปลา น้ำตาลเข้าไปนะคะ พิเศษแฮงค่ะ หญิงรถนะคะ เฮาจะต้องแบบว่าเฮ็ดให้น้องใจเย็นลงนะคะ เพื่อที่สิให้น้องอารมณ์มาเป็นปกติ แต่ว่านางก็ปกติได้ไม่นานค่ะ หมู่เจ้าขา เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจั่งซี้เป็นคือเก่านะคะ หมู่เจ้าขา เนาะ อ่ะ นางบีนะคะ ฝากไว้นะคะ สมุนไพรสำหรับเพศหญิงนะคะ หมู่เจ้าขา สำหรับคืนนี้นางบีไปก่อนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ